ให้
เจมดูเจมดูพี่นะคิด
เออช่วยด้วยฉันโดนแรงดันของน้ำวิทยาศาสตร์สุด
ล้างก้นแสบแสบแสบเป็นเก๊กแสบ
ๆนายแค่ขี้ดูฉันตะโกน
นี่มันที่อะไรเนี่ย
อาบน้ำเรา
ต่อจ้า
อ๋ออันนั้นมันที่เยี่ยว
อ้าวไอเวน อาบน้ำ
เอาเยี่ยว นายเอาเยี่ยวนะต้องรีบล้างด่วน นายถอดเสื้อหรือยัง
ถอดละ
ฉันตักน้ำไปใส่ ก่อน ใส่ในกางเกงฉันจะได้ดูเหมือนเยี่ยว นายอย่าทำให้มันเป็นเรท18+ เยอะสิ ให้ฉันช่วยไหม
แล้วนี่เป็นที่อะไร
ออกไป
นี่เป็นที่อะไรเนี่ย
ที่ล้างมือ
ล้างมือก่อน
ฉันไม่ต้องล้างมือแล้วฉันเปื้อนขี้
เหี้ย
เยี่ยว
เหี้ยมันตดเลยไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันปวดขี้
แค่อัดคลิปอยู่เหรอ
ใช่ เงียบเงียบ เงียบเงียบ หลังจากตอนที่ ตั้งแต่ตอนที่นายเศร้าอะ ตอนที่นายเศร้าตอนนั้นใช่ไหม ตอนที่นายไม่อยากเรียนอะ ที่นายเดินมาตรงนั้นแบบเศร้าสร้อยมาก ยอมกู ไม่อยากเรียนนะ หนูเป็นเด็กแบบเบาที่ไม่อยากเรียน
กินแล้วตังค์5,000นึงจะไปทำอะไรเนี่ย
นายมี500นะ
2 แบงค์เว้ย
นั่น นะฉันว่าเราไปจ่ายตังค่าซักรีดไหม เดี๋ยวฉันขอฉี่ใส่สีเหลืองก่อนเพื่อทำให้มันเหลืองขึ้น
ตอนมาเปลี่ยนชุดดีกว่า
โอ้ยลืมถอดกางเกง
ชอชอชอ ชอชอชอ
เฮ้ย ฉันสามารถทำน้ำสีแดงได้แล้วฉันมีเลือด
นายเป็นฆาตกรรมหรือเปล่า
ในแก้ผ้าเนี่ยนะ
เออฉันแก้ผ้าฉันเป็นพระเอก
แล้วนายล้างเสื้อเหรอ
ล้างเสื้อฉันจะหาสีใหม่ทำ
ก็เดี๋ยวฉันไปเอาถัง
อุ้ย
หิวมากเลยฉันขอไปหาอะไรกินนะ
สีแดง
สีแดงก็เท่อยู่นะเฮ้ยนายอย่าใส่สีแดงดิ สีแดงเดี๋ยวคนอื่นเขาคิดว่านายไปทำอะไรฆาตกรรมมาหรอก เปื้อนเลือดเลยนะ
สีแดงเดี๋ยวสองอีก
สีแดง ส่องให้ถึงเหมือนงานฆาตกรรมนะเลือดเต็มเสื้อเลย น่าจะให้เจใส่ได้เลยเนี่ย เลือดฉันมีเลือดเลยเนี่ยมือเปื้อนเลือดเลยเนี่ย เฮ้ยมือฉันเปื้อนเลือดอะฉันไม่ได้ทำเลยนะ ซอสมะเขือเทศหกใส่ เนี่ยซอสมะเขือเทศหกใส่ เปื้อนเลยเนี่ยโอ้ยล้างมือก่อนล้างมือก่อน ล้างมือก่อนน้ำอยู่ไหนนี่ไงไม่ใช่นี่น้ำฟ้ากูตัวมเรียบร้อยแล้ว โอเคเพิ่มน้ำ แล้วก็ไปเอาน้ำจากถังบ่อน้ำ infinity นายรู้ที่ตั้งบ่อน้ำ infinity ยังนายดูดิ
ถ้าน้ำสีแดงใกล้หมดแล้วนะ
งั้นฉันก็ขอไปตักน้ำเนี่ยน้ำ infinity เลย ไปสร้างน้ำ infinity นายเอาสีแดงไปเยอะอะไรขนาดนั้น
ถ้าฉันเอาทั้งตัวเลย
นายก็ไปสิ
ฮะ
เรียบร้อย
นายก็เอาสีแดงดิ
ฉันเอาสีขาวนั่นแหละ เพราะฉันชอบสีขาวมากกว่านะ
ฉันเอาสีแดง
เราไปออกฉันไปน่าจะไปออกล่าสีนะ แต่เราไม่มีที่เลย โอ๊ยตกน้ำตกบ่อน้ำเอามาตักอีก อุ้ยอย่า
พี่โซละ
เฮ้ยนี่ อุ้ย
เอาไปช่วยแล้วฉันไปเอาธนูก่อน
นี่ ตั้งแต่เราเจอตรงนั้นก็มีแต่อะไรเยอะๆนะ แต่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ฮึบบุกอะไรเยอะ แก เฮ้ยหรือว่าสาเหตุที่ครูไม่มาเมื่อวานก็พวกนี้ เดี๋ยวนี้
มันจะมาแล้วพระเอกเผือก บางเราจันมีคนทางเป็นหนึ่ง
ไป รีบ เร็วเราต้องรีบไปเอาธนูจากตรงนั้นก่อนนะเราไม่มีอาวุธเลย ขอไปเอาธนูจากตรงนั้นก่อน
ไม่
ขอยืมธนูหนะครับ
เปลี่ยนแปลงไป ที่คอยข้อความที่ให้
นายข้ามหมดยัง
เป็นก็เป็นหลายใจ
มาแล้วพระเอก พระเอกคนนึง
ไอตอนที่พี่บอกว่าพี่ฆ่าไอเกียวตันพี่บอกหลอกแกนั่นแหละ
แล้วมันก็มาจริง
แล้วมันก็มาจริง เฮ้ยเจ้าเอ๋มีตัวเชื่ออะไรโอ้ยแมงมุม
มีสองมาสองรอบเลยด้วย มันเกิดในโรงเรียนเราได้ไงอ่ะโอ้ย
โอ้ย โอ้ย creeper โอ้ยแมงมุมแม่งโหด เอาแมงมุมแม่งอยู่ด้านบนเหรอ
เปิด
โอ้ย creeper
เฮ้ยอย่าเปิด จะเบิ่มโรงเรียนเราไหมเนี่ย
3 4 5
นี่
เอ้ยมันต้องสู้กับมัน เอ้ย
เยี่ยม ไม่ใช่มันยังไม่ตายนะเฮ้ย
ยังไม่ตายอ่ะ ตุ้ม
อย่าให้ฉันต้องใช้โปรวันพันแมนนะเฮ้ย นายเคยดูการ์ตูนเรื่องวันพันแมนไหม
ไม่เคย
เป็นการ์ตูนอนิเมะที่สุดยอดมากเลยต่อยหมัดเดียว
ฉันชอบแต่เฮก เอ็ก
Hunter x Hunter เหรอ
เออ
ตอนนี้มันมีซีซั่น5แล้วนะ
เหรอ
นายรู้ได้ยังไง
ยังเลย
มีขายที่ร้านลูกปูฉันซื้อไปแล้ว
ไหนไหนไหนมาแบ่งกันอ่านบ้างเด็ก
ฉันอ่านจบแล้วล่ะ ไปบ้านกันเถอะวันนี้ไม่เห็นมีอะไรให้เรียนเลย อ๋อครูให้เรียนวิชาฆ่า monster ไปปล้นเขามาดิ
กูอาจจะโดน monster ฆ่าและกูอาจจะ
ไม่อะฉันคิดว่าครูเขาลามากกว่า ไม่ใช่ฉันนะ เย็นเนี่ย Hunter x Hunter เนี่ย Hunter x Hunter
ไม่ให้ฉันอ่านมั้ง
ซีซั่น4ได้ยัง
อุ้ยมันหนักเลยโอ้โหไม่ชักว่าวกันด้วยเอาเราเล่นเล่นผมไม่สู้กันตรงนั้นตรงนั้นเอาไปตรงปลายแม่งตีหัวแม่งตายห่าแล้วอ่ะกูไม่ว่าเอกกูจบแล้วเอาไป
อะไร
ยังไม่ได้อ่านเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเลย
โอ้แล้วฉันก็วาดรูป Hunter x Hunter มาให้ด้วยนะ
ไหนไหนไหนใช้คนดูหน่อย
เนี่ยอันเนี้ยฉันวาดอะ ส่วนอันนี้ฉันวาดไซตามะ
อุ้ยไหนฉันอุ้ยยันเตอร์แพนเตอร์แม่งมีอะไรเล็กๆโผล่มาตรงกลางเป้าด้วยอะ เอาไปฉันน้อยเห็นละไอเตอร์ไอเตอร์นายสวยมาก
ตัวนึงอันนี้ พี่ <laughs> วันพัน
ไหนอะ
เนี่ยมีวันพันแมนด้วยมันนึง อันเนี้ยเนี่ยวันพันแมน
โอ้ยไอ้โรสไซมาเนี่ยโอ้โหชุดเหลืองแม่งเหมือนกับชุดขับเป็นขี้เลยอ่ะอย่างแท้เลยอ่ะ
ไอ อัน
ผมโลหนึ่งต่อยปีศาจปีศาจตายห่าหำยานเลยอ่ะ เอาไปฉันดูละ อ่ะ
นี่อันนี้รูป Hunter x Hunter ที่ฉันวาดอันนี้วันพันแมนอันนี้ Hunter x Hunter
ดูหมดแล้ว
ส่วนอันนี้กระดาษเปล่าฉันยังไม่ได้วาดเลย
ฉันขอวาดหน่อยดิ
อ่ะ นายมี โอ้นายวาดได้สองอย่างนี่นะนายมีหมึกปากกาอยู่สองอัน
มาแล้วนะ มันเป็นวิชาการลับ
แล้วนี่ใครวาดเนี่ยวาดโคตรสวยเลยเนี่ย
ฉันวาดคิปเปอร์เองเลย
คิปเปอร์อ๋อสงสัยเราสลักคิปเปอร์คิปเปอร์ก็เลยมาในชีวิตเราเยอะ สงสัยเราสลักรูปคิปเปอร์ไว้นี่เอง ความผิดของเราเองที่สลักลูก creeper ไว้ ฉันไปดูในบ้านดีกว่า เสียยังเสียยัง ฉันปวดขี้จนจู่จะหักอยู่แล้วเนี่ย
ได้แล้ว
อันนี้ของอาหน่อย
เอาไปนายอยู่ไหน
เนี่ย โยนมาเลย
อ้าว
ไหนขออ่านหน่อย อะไรเนี่ยอะเรื่อง เหนือ1 2 3 4เหรอ โอ้ มีเบ้ามีอะไร ค่อยกินกะกินกลางเป้าด้วย แล้วก็กางเกงขาดด้วยนะ อย่าบอกใครเลยอ่ะ
เอามากระดาษนั้นฉัน
เก็บไว้ ฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์ชื่อโคตรยาว อันนี้มันพันแมนแต่ฉันเขียนผิดเป็นวันพีซแมน
ฮะ
เออขึ้นมานอนดีกว่าโอ๊ย
ขึ้นมานอนใน ห้องน้ำปัดแพ้แก
จะนอนอยู่ นอนกลาง